กะปู
อ่าเจริญพร
เอาปูเลขโค้งสุดท้ายให้แหม่สามตัวแหม่ปูสามหนึ่งหนึ่งแหม่ปูบอกให้ตัดเล่นน่ะ เข้าไปที่สามหนึ่งเด้โค้งสุดท้ายน่ะสามตัวเม็ดเดียวน่ะ
อืมเป็น เออเขาเลยเนาะ
เข้าจ้าแต่ว่าเสียดายสามหนึ่งขี่ให้จักไผสิซื้อ
แต่มันเป็นแต่มันเป็นเลขบ่งามเนี่ยเลขตัดออก ตัดเนาะเลขตัด
ค่ะ แม่นอยู่ปูจักผู้ใดสิซื้อเนาะเลขขี่ให้ก็จังว่าโอ้ยดวงดวง
แอน
เลขก็
แต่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 ปูเองก็ยังบ่ซื้อเนาะ
จ้าเลขก็ออกตัวโตเก่าเก่า
ตัวเลขมันงาม
อืม เลขออกตัวเก่าเนาะปู
ตอนที่ ที่ผมฝันน่ะมันเป็นตีเถียกอยู่
อืมผู้เพิ่นไปตีผู้เพิ่นมัก
เด็กตัวเก่าก็ซื้อแล้วเนาะพี่
จ้า อืม
มันเป็นตีเป็นไปเตียนหกห้าห้าหกนะ
โอ้เลขตัวเก่าเนาะจั่งใดสิซื้อเนาะแม่นตีก็ได้ปู่
เออตัวเก่า
จ้า
ให้โยมฟังหน่อย ว่าฝันว่าได้ไปเอาหวยเอาหยังไป ไอ้ที่นะนะบอกคนฟังคนกับพากันไปตี
ค่ะ
มันก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้หลาย
อืมค่ะโอ้ถือถือ
ต้องเวลาซื้อไปแล้วตัวเก่าก็แต่มันให้มันออกก็มันพอหัวจันจอนก็ได้พี่
จ้า ค่ะโอ้ถือเลขตัวเก่าแสดงว่าดวงดีคักเนาะปู่
แม่เขาก็ดวงดีอยู่เด้อที่อะไร
จ้าค่ะเอาบัดนี้สิมาตามงวดใหม่เด้ปู่งวดนี้เป็นจั่งใดเฮาสิบหกกันยานี่
หมดไม่ก็ มีวิ่งเจ็ดตัวเดียว
วิ่งเจ็ดบนล่างเนาะวิ่งเจ็ดบนล่างตัวเดียว
เจ็ดบนล่าง
ค่ะ
แม่น อ่าเลขจับคู่
จ้า
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
อ่าไอ้สามตัวนี่สามคู่นี่บัตรเน้นเด้อ
ค่ะปู
เอาไว้เป็นโครงไทยกันเน้นกับเด็กความฝันในห้ามมีความฝัน
ค่ะปูจ้า
เออ วันนี้อีกสูตรสูตรที่สองแล้ว
อืม จ้า
อ่า มีเลขสามตัวหางเดียว
ค่ะ
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์ อ่าอันอันอันสี่เจ็ดศูนย์เนี่ยมันเป็นของอันที่มันเข้าหันสามหนึ่งหนึ่งแม่นบ่ปูเลข เม็ดเดียวสามตัวนี่ แม่นบ่
แมน
อ๋อ มันเป็นอีกสูตรสามตัวที่ปูให้เม็ดเดียวคือสามหนึ่งหนึ่งของงวดวังหันที่มันเข้างวดนี้ได้สี่เจ็ดศูนย์เนาะปู
แมน
อืมค่ะ
เอฟซีได้ยินได้ฟังกะ
อู้
มักก็จะไป ไปตัดเตือเอา
ค่ะ
เพราะว่าเลขส่วนมากมันดิมันดิว่าตามตัวนะ
อืม ค่ะปูมันสิมาตัดเอาสองตัวประมาณนี้สามตัวนี่บ่ค่อยเข้าแม่นบ่
แต่ว่าก็อย่าลืมลาวเด้อเล่นลาวนำแหน่นี่ไง
อืมไปเพื่อนบ้านนำแหน่แต่
เราได้ บ่ทันได้มาเด้อเป็นวันพระบุละ
เลขธูปปู่สิจุดอยู่แม่นบ่จ้า
ก็ได้จุดอยู่ให้เป็นทายกให้จุดให้
อ๋อค่ะโอ้ค่ะปู่ก็รอฟังเลขธูป
ที่ว่า แม่น
จ้า
ก็สิมาฝันที่เก่าล่ะ
ค่ะแต่ว่าปู่บ่ฝันหยังแม่นบ่จ้า
อ่าบ่ทันฝันว่าเนี่ย
อืมปู่ทันได้ฝันเด้อ
ฝันฝันว่าจะกินมื้อใด
จ้าค่ะปู่ จอบซ้อมเบิ่งแต่ว่าวันที่เจ็ดนี่เป็นเป็นวันพระใหญ่เป็นบุญข้าวสากทางลาวเด้จ้ะ บุญข้าวสากลาว
แม่นอยู่
จ้ะสิบห้าค่ำ
แถวบ้านแถวบ้านเบากูเฒ่าบ้าน
จ้า
โอ้บันนังว่านี่
ค่ะแม่น
นั่นล่ะแต่ว่าบ้านนี่กิน
ค่ะ
กินดับบัดนี้
อืมค่ะปู่มันคนละบ้านเนาะ
คนละบ้าน
จ้ะแต่ว่าบ่แน่ล่ะอาจสิรอเบิ่งเลขธูปเพราะว่า บุญข้าวสากบุญใหญ่บ่แน่เด้ปู่เนาะวันพระใหญ่
คนนี้จุดให้อยู่
จ้าค่ะคันแม่นจุดได้จั่งใดหรือว่าปู่ฝันว่าจั่งใดก็อย่าลืมเว้าสู่ฟังเป็นแนวทางความฝัน นำเนาะปู่
แม่นก็เดี๋ยวมาเว้าสู่ฟังคือเก่าล่ะความฝันกับเลขธูป
จ้า
อืมก็
คันจั่งใดก็ได้ปู่ก็รอเนาะนี่ก็ถือว่าปล่อยไปแล้วก็สิรอความฝันกับเลขธูปแค่นั้นก็ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งคันมักก็ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้จักใบลองเบิ่งเนาะปู่เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
แม่น
อืมเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนก็ได้
เอาไปเสี่ยงมันก่อนก็ได้
จ้าคันฝันดีก็ค่อยจัด
สามคู่กับ อ่าสามตัวหางเดียวเนี่ยไปเสี่ยงมันก่อนก็ได้
จ้าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แล้วก็สี่เจ็ดศูนย์
มีฝันดีอะไรก็
ค่ะ จ้าปู่
คอมเมนต์ให้ผู้เห็นนำแหน่
จ้าปู่ค่ะเอาให้อ่าพร
อืม
เอฟ ซี แฟนช่องผู้บนจอเพิ่นฟังแหน่ค่ะแม่นผู้ใดอยากติดต่อปู่ก็ ไอ ดี ไลน์ เด้อในคลิปนี้เดี๋ยวสาบนาจะปัก ไอ ดี ไลน์ ปู่ให้เนาะคันผู้ใดอยากติดตามหรืออยากสอบถามปู่ก็ สามารถไลน์หาปู่ได้แม่นบ่จ้า
แม่นได้ได้
ค่ะปู่เอาให้สินให้พร เอฟ ซี แฟนช่องนี้จ้า
อ่าขอให้พรนี้ที่เด้อทุกผู้ทุกคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มี อ่าวันนี้ขอมีสุขของไทยนำกันทุกผู้ทุกทุกคน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
สาธุนมัสการเจ้าค่ะค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขนะคะปู่ลึกลับบุรีรัมย์สิบหกกันยาหกแปดวิ่งบนล่างฟันไปที่เจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่สามตัวเม็ดเดียวสี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์เนี่ยตัดเลยน้ำเด้อค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิฟันโค้งสุดท้ายให้อีกอยู่แล้วก็รอเลขธูปแล้วก็ความฝันงวดว่างหันเนี่ยจ้ะ งวดว่างหันโค้งสุดท้ายเพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นหลุดเด้อค่ะสูตรสามตัวเพิ่นเข่าเด้อค่ะนี่อีกสูตรหนึ่งนี่สามหนึ่งหนึ่งคือมือเลขออก เพิ่นก็เว้าอยู่ในคลิปว่าให้ตัดเลนแต่ว่าสามหนึ่งมัน เลขกี่ให้จักไผสิตัดเลนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่เลขวิ่งเพิ่นก็หลุดจ้ะ อ่าผู้ใดโชคผู้ใดหมันก็ดีนั้นน้ำเนาะค่ะอันสามหนึ่งถือแสดงว่าโชคหลายค่ะเลขขี้ให้ออก นี่แหละค่ะสัญจรน่ะเดาทางยากพี่น้องค่ะ ย้ำเด้อค่ะของปู่ลึกลับเนาะค่ะเป็นสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดหรือผู้ใดอยากอ่าติดตามปู่เนาะค่ะอยากทักทายปู่ก็ตาม ไอ ดี ไลน์ในคลิปนี้เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของปู่เด้อค่ะ ทักทายปู่ใดค่ะสาวนากะปักอยู่ในคลิปนี้ล่ะ จ้ะรอเลขธูปกับเลขความฝันจ้ะว่าปู่สิฝันหยังบ่ค่ะ เอาอันนี้ก็ปล่อยต่องวดให้พี่น้องแฟนช่องไปพิจารณาเบิ่งก่อน ผู้ใดมักนี่สี่เจ็ดศูนย์นี่ตัดเลนค่ะสี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เนาะค่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ตัดนี่นี่ก็ได้สามตัวเพราะว่าเพิ่นปู่บอกว่าเลขสามตัวนี่บ่ค่อยเข้าส่วนมากจะตัดหน้าตัดหลัง อีกสูตรหนึ่งเด้อจ้ะแต่มันไปชนกันคือเจ็ดนี่ล่ะ สองสูตรชนกันนี่คือเจ็ดนี่ล่ะ เอาพิจารณาเบิ่งค่ะบนล่างเด้อพี่น้องต่อยบนต่อยล่างไว้น้ำเพราะเป็นสูตรชุดบนล่างจ้ะ เอาค่ะขอบบุญขอบคุณปู่ลึกลับเนาะค่ะที่นำตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้องขอบบุญขอบคุณหลายๆขอบบุญทุกเซียนทุกอาจารย์ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องสู่กูสู่คนค่ะคลิปนี้ก็รวยๆปังๆคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นจ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง